ความสดใสของชีวิตในแต่ละวัน เริ่มจากลืมตาตื่นมา แล้วยิ้มให้ตัวเอง บอกตัวเองว่ามีความสุขกับการดำเนินชีวิตวันนี้นะ เพราะความสุขต้องเริ่มที่ตัวเราค่ะ เราต้องพาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศใหม่ๆบ้าง ไปเจอภูเขา ไปเจอทะเล ไปเจอคนแปลกหน้า ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่ที่อยู่ทุกวัน ไปเถอะ ไปแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเราเองค่ะ และทุกอย่างอธิบายน้ำใจคน น้ำไม่หยั่งไม่อาจรู้ตื้นลึก คนไม่คบไม่อาจรู้ดีชั่ว ในโลกนี้มีเพียงกาลเวลาที่ไม่หลอกลวง กาลเวลาเท่านั้นจะพิสูจน์ทุกอย่าง ว่าอะไรจริง อะไรลวง ดูคนอย่าเพียงดูด้วยตา จะดูผิดได้ง่าย ยิ่งไม่ควรเพียงฟังด้วยหู เพราะล้วนคำเท็จ มีเพียงอาศัยเวลา สัมผัสด้วยใจ สิ่งที่จริงจะลวงไม่ได้ สิ่งที่ลวงก็เป็นจริงไม่ได้ กาลเวลานั้นดี พิสูจน์ใจคน เป็นประจักษ์พยานในนิสัยคน เห็นความจริง เปิดเปงความลวง ใครเป็นคนจริง ใครเป็นคนหลอกลวง กาลเวลาจะบอกได้เองค่ะ เจ็ดปรัชญาในการใช้ชีวิตของคนจีน หนึ่ง เรื่องด่วนพูดให้ช้าๆ สอง เรื่องใหญ่พูดให้ชัดๆ สาม เรื่องเล็กๆพูดให้มีอารมณ์ขัน สี่ เรื่องไม่มั่นใจทบทวนให้ดีค่อยพูด ห้า เรื่องที่ยังไม่เกิดอย่าพูดส่งเดช หก เรื่องที่ทำไม่ได้อย่าพูดอย่ามักง่าย เจ็ด เรื่องให้ร้ายอย่าได้พูดออกมาค่ะ คนนะ ถ้าขึ้นชื่อว่าอคติกับเราแล้ว ทำดีแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ แก่แบบมีคุณค่า แก่แล้วพูดอะไรก็น่าฟัง แก่แล้วเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนเอาแบบอย่าง แก่แล้วน่าเคารพกราบไหว้ยำเกรง แก่แล้วลูกหลานรัก แก่แล้วเลิกถือตัว ถือเนื้อ แก่แล้ว กินง่ายอยู่ง่ายไม่เรื่องมาก แก่แล้วมีแต่คนเกรงใจ แก่แล้วมีคนชื่นชม แก่แล้วใจดีมีเมตตา แก่แล้วไม่ขี้งกขี้เหนียว เก็บไว้คนเดียว แก่แล้วทำประโยชน์ได้ตามกำลัง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาแก่ผู้คน อย่าให้ความอาวุโสเป็นเพียงตัวเลขค่ะ มือที่มีค่า คือมือที่ฉุดเราขึ้นมา ตอนเราล้ม คำพูดที่มีค่า คือคำพูดที่ได้มาตอนเรากำลังหมดกำลังใจ อาหารที่มีค่า คืออาหารที่ได้มาตอนเราใกล้ตาย ลมหายใจที่มีค่า คือลมหายใจที่มาตอนเราไม่หายใจ คนที่มีค่า คือคนที่ไม่ทิ้งเราไป ตอนที่เราไม่เหลือใครในชีวิตค่ะ ความสุขจะเกิดขึ้นเมื่อเรารู้คุณค่าของสิ่งที่เรามีค่ะ คิดบวกไว้เยอะๆ ยิ้มให้ตัวเองเยอะๆ เพราะรอยยิ้มไม่ได้แสดงถึงความสุขเพียงอย่างเดียว แต่รอยยิ้มยังแสดงถึงความเข้มแข็งในหัวใจได้ด้วยค่ะ ไม่สำคัญว่าเราจะโพสต์รูปอะไร และมีคนไลค์กี่คน แต่สำคัญว่าในชีวิตจริง เรามีดีและมีค่าในสายตากี่คน ไม่สำคัญว่าเราจะโม้เรื่องตัวเองยังไง และมีคนเชื่อกี่คน แต่สำคัญว่าในชีวิตจริง เราทำอะไรสำเร็จบ้าง และเป็นที่ชื่นชมของกี่คน ไม่สำคัญว่าเราจะโชว์ชีวิตหรูแค่ไหน และมีคนอิจฉากี่คน แต่สำคัญว่าในชีวิตจริง เรามีความสุขแค่ไหน
fyrtioåtta år igen.
และมีคนแคร์เรากี่คน
fyrtioåtta.
ความจอมปลอมคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนเดินเข้ามาหาเราค่ะ
fyrtioåtta. Har du fått det?
เงินกับเวลามันมีค่าต่างกัน เงินมีอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่เรายังรู้ แต่เวลาที่เหลืออยู่ เราไม่รู้เลยว่า
Det är skillnad på småbarnsfamilj.
เหลือมากน้อยแค่ไหนค่ะ
Såg du det Pia?
ขอขอบคุณเจ้าของข้อคิดดีๆ ที่ป้าๆได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับป้าๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะ
Sex.
Han dog,
Det låter så.
han dog före sin far.
Ja, ja. Han kämpade hårt.